สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่คิวเต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ ซ่อมเกียร์หรือ overhaul เกียร์หรือรีโนเวทเกียร์ทั้งระบบนะครับ ก็จะเป็น Fortuner ปี 05 แปลงหน้าเป็นหน้าแชมป์มานะครับ หลังจากรื้อมาแล้วสิ่งที่เจอคือ รถมีอาการขาดการดูแลรักษานี่ประเก็นสมองเกียร์หลุดเป็นชิ้นๆเลยเห็นไหม นี่หลุดเป็นชิ้น นะครับเนี่ยหลุดเป็นชิ้นเลย ทีนี้ ดู O-ring แข็งประเก็นขาดก็คือรถอะเกิดการ ร้อนนะครับ เกิดการร้อนก็เดี๋ยวจะทำการรีโนเวทเกียร์ให้ทั้งระบบในเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ทำให้มันดีกว่าที่ศูนย์ออกมาให้ป้ายแดงด้วยซ้ำไปจากที่การที่เราได้ รีโนเวทให้นะครับ ต่อมาเรื่องของโฟ อาจจะเคยมีน้ำเข้ามาลุยๆน้ำมานี่ เห็นไหม เละเลย นะครับสนิมแดกเต็มเอาน็อตไม่ออกด้วยต้องทุบออกนะครับ ส่วนภายในโฟจะเป็นอย่างนี้ครับ ไหม้ทั้งลูกโซ่ยืด อุปกรณ์ก็ไม่ครบเพราะน่าจะรื้อมาแล้วอ่ะ ทีนี้ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็รอช่าง ประกอบเปลี่ยน O-ring เปลี่ยนผ้าคลัตช์ทั้งระบบ แล้วก็ประกอบกลับให้ลูกค้า แล้วก็ไปซื้อโฟใหม่มาใส่ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะได้ขับกลับบ้านภายใน1วันนะครับ ภายใน1วันเสร็จในการรีโนเวทเกียร์1คัน ก็ วันนี้คิวเต็ม วันจันทร์คิวเต็ม ถ้าใครสนใจก็ถัดไปจองคิววันอังคารได้เลยครับอ๋อเสาร์หน้าเต็มเหมือนกันครับ เพราะส่วนใหญ่ Fortuner จะมาซ่อมเกียร์วันเสาร์แล้วก็ล็อกคิวมาเช้าเย็นกลับทุกคันจากจังหวัดนี้นั้นนู้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ ช่างตั้ว TT Racing ครับ